สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะเป็นดวงภาพรวมนะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะค่ะเรามาทำการดูหน้าไพ่แล้วก็การแปลไพ่จากการ แปลของอาจารย์ได้เลยนะคะ เรามาดูไพ่นำดวงหรือไพ่ออราเคิลเป็นไพ่นำดวงเลขโชคลาภด้วยนะคะเป็นการแนะนำดวงว่ายังไงนะคะ ชาวมิถุนนะคะคุณได้ไพ่ออราเคิลหมายเลข37นะคะ ได้เลข37ก็ถือเป็นเลขโชคลาภได้ด้วยเหมือนกันนะคะเลขโชคลาภ37แล้วก็79นะคะ จากหน้าไพ่นะคะจะบ่งบอกถึงการ ดูแลตัวเองนะคะ คือเขาบอกว่าให้ดูแลตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินเรื่องของรูปร่างเรื่องของน้ำหนักนะคะก็อย่าปล่อยให้อ้วนอะไรประมาณนี้เห็นในภาพนะคะ จากคนที่รูปร่างแบบอาจจะน้ำหนักเยอะแล้วสามารถดูแลตัวเองจนทำให้ดูดีดูหุ่นดีดูสวยดูหล่อดูเท่อะไรอย่างนั้นถ้าเปรียบเป็นผู้ชายนะคะ ก็ประมาณนี้ว่าไพ่นำดวงบอกว่าให้ดูแลตัวเองนะคะและอีกอย่างก็ ให้รู้จักแบบเขาเรียกว่า พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะอย่าโหมงานหรือทำอะไรจนเกินกำลังของตัวเองนั่นเองถ้าเหนื่อยก็พักเห็นไหมคะไพ่จะบอกงั้นหรือถ้าเสริมดวง ไพ่จะบอกว่าให้ทำบุญกับนะคะคนพเนจรคนจรจัดคนยากไร้นะคะอันนี้เป็นการเสริมดวงด้วยนะคะแล้วจะทำให้ ท่านชาวเมถุนทุกท่านนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาได้เร็วขึ้นโชคลาภ เข้ามาแล้วท่านก็มีโชคลาภก้อนใหญ่ๆได้จากการทำบุญแบบนี้นะคะเพราะเป็นไพ่นำดวงนะคะอาจารย์ถือว่าเป็นไพ่นำดวงและก็เป็นไพ่โชคลาภสำหรับท่านนะคะ โอเคเรามาดูไพ่พลังงานจากการวางไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเรายึดที่ ไพ่นะคะเพราะว่า ไม่ได้ยึดที่โหราศาสตร์ โดยตรงนะคะเพราะการดูโหราศาสตร์คือต้องมีการผูกดวงวางลัคนาเพราะฉะนั้นการกำหนด มันเป็นการกำหนดแค่นั้นจากนักพยากรณ์นะคะอาจารย์ต้องบอกประมาณนี้เนาะโอเคค่ะเรามาเริ่มดูชาวราศีเมถุนคุณได้ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ ราชินีไม้นะคะภาพสวยมากเลยค่ะ นะคะราชินีไม้จะเป็นภาพของผู้หญิงใส่ชุดสีแดงส้ม เป็นพลังงานธาตุไฟที่โดดเด่นเป็นภาพผู้หญิงนั่งบัลลังก์สง่างามนะคะมือหนึ่งถือไม้เท้าแล้วก็มีริบบิ้นผูกอยู่หมายถึงอำนาจบารมีความสำเร็จการเฉลิมฉลอง ที่บนศีรษะก็มีสวมมงกุฎด้วยนะคะแต่ในมืออีกข้างหนึ่งเหมือนตกเป็นทาสแมวนะคะ ชอบเลี้ยงแมวก็ได้นะคะ ก็เป็นภาพที่น่ารักดูสง่างามแต่ก็มีความ อ่อนโยนความมีจิตใจที่เมตตาก็ได้เพราะ เห็นอุ้มแมวตัวน้อยๆไว้ที่ตักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวเมถุนก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะหนึ่งดูดีดูสง่างามดูจิตใจดีงามด้วยและโดยเฉพาะไพ่ใบนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะ การงานชาวเมถุนเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องงาน นะคะก็คือมีโอกาส เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเรามาดูไพ่ที่สามารถถึงลัคนาก็คือ ตำแหน่งสุภะหรือตำแหน่งที่9นะคะเป็นไพ่ The Emperor ซะด้วย ตำแหน่งสุภะแปลว่า 1 ถ้าคุณไปสอบงานราชการเนี่ยติดแน่นอนหรือคุณทำเรื่องไปต่างประเทศก็ผ่านนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะแล้วขยายอยู่ที่ไพ่งานพบการงานเป็นไพ่ Star นะคะเพราะฉะนั้นเป็นไพ่ major ใหญ่ๆติดกันนะคะไพ่ major หมายเลข17กับหมายเลข4 The Emperor ส่งผลให้หน้าที่การงานของชาวเมถุนโดดเด่นมากนะคะไม่ว่าจะเป็นงานหน่วยงานราชการทหารตำรวจนะคะหรืองานเกี่ยวข้องกับหน่วยงาน รัฐบาลก็ได้นะคะ ประมาณนี้หรือเกี่ยวข้องกับ หน่วยงานของกฎหมายอะไรประมาณนี้นะคะถือว่าดีมากและอีกงานหนึ่งที่เด่นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัย นะคะบ้านพักโรงแรมอพาร์ตเมนต์ได้นะคะไพ่ Star หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการตกแต่งภายในบ้านนะคะ พวกสถาปัตย์หรือแม้กระทั่งตกแต่งสวนหย่อมนะคะอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะก็หมายถึงโดดเด่นหรือแม้กระทั่งงานเกี่ยวข้องกับการแสดงนักร้องนักแสดงพวกพิธีกรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าโดดเด่นอีกนั่นแหละนะคะอาจารย์มองว่างานของชาวมิถุนโดดเด่นนะเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่งนะปรับเงินเดือนหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ขยับขยายนะคะขยับขยายได้เลยนะคะ อาจจะขยายงานไปต่างประเทศได้ ติดต่อค้าขายกับต่างชาติได้ด้วยเริ่มที่จะเปิดประเทศแล้วด้วยนะคะไพ่ถือว่าดีนะคะและภพที่เสริมอีกใบหนึ่งคือภพลาภะเขาเรียกว่า โยกหรืออยู่ตำแหน่ง ที่ 11 หลังลัคนาเขาเรียกว่าตำแหน่งลาภะ ได้ไพ่6ไม้เท้าเป็นรูปคนขี่ม้าขาวถือธงนั่นแหละค่ะคือความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่างานเด่นเงินก็เด่นค่ะด้านหลังลัคนานะคะอาจารย์ถือให้เป็นตำแหน่งสรุปนะเป็นไพ่9เหรียญค่ะมั่งคั่งเห็นไหมฮะเรื่องเงินสำเร็จหรือใคร ทำอาชีพอีกหนึ่งนะคะพวกซื้อขายที่ดิน นะคะธุรกิจบ้านเช่าเนี่ยดีเลยเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ดีค่ะไพ่ใบนี้นะคะเด่นมากในเรื่องของการเงินเพราะพบการเงินคุณเป็น7ถ้วยแปลว่าโปรเจกต์เข้ามาเยอะโปรเจกต์เข้ามาเงินก็ต้องเข้ามาด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่า งานดีเงินเด่นค่ะสำหรับชาวเมถุนนะคะในตำแหน่งการติดต่อสังคมก็ดีค่ะอัศวินถ้วยนะคะไปไหนคนก็รักก็เมตตาหรือตำแหน่งนี้เป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้ดีมาก มีแต่คนให้การยอมรับชาวเมถุนนะคะในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยเป็นไพ่6เหรียญค่ะบ้านที่อยู่อาศัยฮวงจุ้ยดีมาก อาจจะบอกเลขบ้านให้โชคลาภก็ได้นะคะและบ้านนะคะอาจจะ แปลนะคะไพ่ขยายด้านหลังเป็นไพ่ด้านหลังของพันธุนะพวกพันธุภพบุตตะเป็นไพ่ Judgment อาจจะบูชาเจ้าแม่กวนอิมปางพันกรก็ได้นะคะหรือเจ้าแม่ทับทิมพระแม่ ลักษมีพระแม่อุมาอย่างเงี้ยอยู่ก็ได้นะคะเนี่ยถือว่าเสริมดวงมากนะคะ คุณแม่ก็สุขภาพแข็งแรงญาติพี่น้องก็ให้การแบบเขาเรียกว่ารักใคร่กันดีร่วมมือกลมเกลียวนะคะถือว่าดีมากเหมือนกันค่ะ หรือ บางคนชาวเมถุนอาจมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถได้ด้วยนะคะคอนโดก็ได้นะคะถือว่าเด่นนะคะในเดือนพฤศจิกายนในตำแหน่งบุตตะ Judgment ถ้า ชาวเมถุนมีครอบครัวมีลูกได้ข่าวดีเรื่องลูก ลูกสอบเรียนต่อสำเร็จ ลูกไปสอบแข่งขันอะไรก็ได้รับความสำเร็จอาจจะติดอันดับท็อป 10 เลยนะคะได้ข่าวดีเรื่องลูกถ้าลูกอยู่วัยทำงานลูกคุณก็มีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะหรือถ้าพูดเรื่องของลูกน้องลูกน้องบริวารก็ดีหรือถ้าลูกน้องลาออกไป เคยออกไปลูกน้องหน้าเก่าจะกลับมาได้ด้วยนะคะ และกลับมาแบบให้การสนับสนุนดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ในตำแหน่งอริศัตรูอุปสรรคเป็น The Fool ก็แปลว่าไม่มีศัตรูนะคะหรือศัตรูแพ้ภัยตัวเอง นะคะสู้บารมีชาวเมถุนไม่ได้นั่นเองเพราะบารมีเมถุนเป็น ราชินีไม้และยิ่งมี The Emperor ตรีโกณถึงลัคนาใครจะสู้ได้ล่ะคะใช่ไหมคะหรือตำแหน่งความรักใหม่ๆไพ่ Judgment แปลว่าการขอพรนะคะคุณจะได้คู่บุญบารมีเข้ามาแน่นอนนะคะถ้าใครมีความรักอยู่แล้วนะคะเป็น คู่รักหรือแต่งงานกันแล้วหรือเป็นแค่คู่รักก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะไพ่เด็กถือถ้วยมีเกณฑ์ที่ได้ติดต่อพูดคุยนัดเจอการกระชับความสัมพันธ์มากขึ้น หรือมีโอกาสจะมั่นหมายแต่งงานได้ด้วยนะคะสำหรับชาวเมถุนนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพได้ไพ่ราชาถ้วยสุขภาพแข็งแรงค่ะตัวตนก็ดีด้วยราชินีไม้ถือว่าแข็งแรงแน่นอนไม่มีเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะไม่มีนะคะ ตำแหน่งสุภาก็เป็น Emperor ก็เดินทางไกลได้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่แล้วเจ้านายดีหัวหน้าดีนะคะดีหมดเลยนะคะภาพรวมถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับดวงชาวเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ก็ขอให้เป็นไปตามไพ่นะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะถ้ายังไงนะคะอาจารย์ขอกำลังใจนะคะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะไม่ได้พลาดการ รับชมช่องอาจารย์เวลาอาจารย์อัพขึ้นYouTube นะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะ